ตอนรับสู่ช่องยูเรเนียนไลน์คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤจิกสำหรับชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้และชาวราศีสิงชาวราศีกุมชาวราศีพฤษศคุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นคุณร้อยเซนบวกลบและสำหรับทุกราศีเลยเช่นคุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันคุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวคันเนาพุธดาวเสาดาวกุโต อยู่ในราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับเหตุการณ์จะเกิดขึ้นของคุณ50%บวกลบครวนี้เนี่ย สมการที่ผมเห็นนะครับก็คือวันที่9เดือน6มิถุนายน2564ครับคือวันตรงกลางสามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนลูกหน้าได้2วันถึง3วันเกิดหลัง2วันถึง3วันอิทธิพลบวกลบ7วันนะครับกรนี้สมการนี้ก็คือจุดเจ้าตาทิตส่วนทั้งสีกับดาวทิพคิวบิดอและกับจุดเจ้าชะตาเมธความหมายจะแปลว่าเจ้าบ่าววันโชคลาภ สมาชิกภายในครอบครัวพี่ชายน้องชายเจ้าบ่าวสามีพ่อตานักศิลปะการรวมกันทางกายสมาชิกของสมาคมหนึ่งหมู่คณะทางศิลปะอันนี้มันก็เป็นสมการที่ดีนะผมถึงอ่านแบบจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยผมอ่านทุกบรีทุกประโยคเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดนูนะครับคุณดูที่เม้าผมนะครับทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับอยู่ที่ข้าองศาที่สิบสามองศาราศีพฤจิกสี่สิบเจ็ดลิบดานะครับเหตุการณ์จะเกิดขึ้นับคุณร้อยเเซนตเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้นเก้าสิบแปดสิบหลังเงินไปทีนี้จะเป็นเรื่องงานช่วงด,ดีความสัมพันธ์มิตรภาพดีๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เออเป็นสิ่งที่เรารอคอยเนี่ย จะอธิบายลงรายละเอียดนะครับจุดที่มาส่วนลัษณสีก็คือดาวสองตัวรวมกันกี่คือจุดเจ้าตาทิศกับตัวนี้ครับดาวทิศคิวิโดเซนเตอร์ตรงกลางเราเรียกว่าส่วนลังสีคือตรงกลางเลยนะครับจุดศูนย์กลางนะครับก็นี้อยู่ที่ส3ามองศาราศีพิจิกสี่สิบเจ็ดลิบดาเนี่ยเขาอยู่ค่าองศาของราศีเตัวนี้ครับราศีกันราศีกันดาวจําราศีกันก็คือดาวพุธดาวพุธ เราก็จะตีความหมายแปลว่าการติสดสออสื่อสารความคิดเอกสารสัญญาชายหนุ่มการเดินทางซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะตีความหมายด้วยว่าช่วงนั้นเนี่ยตัวคุณเนี่ยจะได้รับข่าวดีหรือเรื่องของออการเดินทางบางอย่างที่คุณมีการติดต่อที่ได้เงินจะเปประโยชน์ดีๆเช่น สมมติว่าคุณทําธุรกิจส่วนตัวหรือคุณทํางานของคุณช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องของการติดต่ออาจจะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาหรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทําให้เราพึงพอใจและอย่างถ้าเกิดบางคนทํางานอยู่ในองค์กรใช่ไหมไม่ได้ทํางานส่วนตัวอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้รับมอบหมายงานบางงานงานบางอย่างที่ตัวเรามีความรู้สึกว่าเราทําออกมาแล้วเนี่ยถูกใจกับลูกค้าถูกใจกับเจ้านายถูกใจกับเพื่อนๆในที่ทํางานเราแบบนี้ก็ได้ทีนี้เราจะาลงรายละเอียดในราศีพฤจิกของคุณเนี่ยคือจะมีเรือนชะตาที่3เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับคุณเนี่ยห้์เซ็นต ดือนที่3ก็คือราศีมิถุนก็คือเรื่องดาวพุธก็คือเรื่องการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญาการเดินทางและที่เป็นออไฮไลท์เลยเนี่ยครคือดาวที่โคจรจริงนะวันนั้นดาววงนอ,นอกที่โคจรจริงเนี่ยมีดาวที่โพไซดอนโพไซดอนแปลว่าปัญปญ,ญาแล้วก็ ค่าอ,องศาภูาอยู่ที่13องศา,าและ4ทุกจิก56ลิตไดเออ้เนี่ยข่าวาุณหภูมิตรงกันส่วนทั้ง4กับตัวนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าคุณน่าจะทํางานบางงานสิ่งบางอย่างที่เกิดจากความคิดหรือสิ่งที่อาจจะนิ่งมานานถึงช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่สิ่งที่เรารอคอยมีโอกาสประสบความสําเร็จเช่นถ้าเป็นเรื่องงาน งนานคุณอาจจะแบบใช้เฉยพอถึงช่วงนั้นอาจจะมีคนแบบติดต่อเข้ามาหรือคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างแล้วคุณก็สามารถทําแล้วถูกใจกับลูกค้าถูกใจกับเพื่อนๆถูกใจกับคนที่เขามาคุยกับคุณเรื่องงานแบบนี้ก็ได้และมีจุดเจ้าตาตัวนี้ครับ ascendent โดย ascendent เนี่ยหมายถึงสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทํางานญาติสนิทคนที่เรารัก กันนี้แอชเซนแนนเนี่ยก็อยู่ค่าองศาที่11องศาราศีพิจิกสามินิพานี่ยอันนี้เขาได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ต,ตัวเราสามีพ่อผู้ชายอันนี้จะมีความหมายว่าความสําเร็จเนี่ยก็จอดจงมาที่ตัวคุณและตัวคุณอาจจะได้รับโอกาสสถานที่ทํางานใหม่หรืออาจจะมีการติดต่อภารกิจบางอย่างกิจกรรมบางอย่างใหม่ ที่จะเกิดขึ้นและก็เจาะจงมาที่ตัวคุณและตัวคุณสามารถที่จะทําภารกิจนั้นให้รู้ล่วงให้ประสบค,ความสําเร็จได้ด้วยดีแบบนี้ได้ไหมได้อันนี้มันก็จะเป็นจุดที่ก็คือแอเซนเดนเนี่ยมันคือสิ่งล้อมรอบๆตัวคุณนะ่ยสิ่งล้อมเนี่ยก็คือจะมีอิทธิพลกับตัวเรานะนะช่วงนั้นมากไหมมากเพราะว่า เหมือนเหมือนมันจะเป็นจุดที่จะบอกถึงความสําเร็จได้เพราะว่ามีดาวทิพย์อีกตัวหนึ่งเข้ามามีส่วนประกอบก็คือดาวทิพยปอัปลอนอัปลอ้นนี่ก็คือโชคการค้าวิทยาการและก็อยู่พิกัดของราศีมิถุนนั่คือการติดต่อคุณอาจจะได้รับมอบหมายบางสิ่งบางอย่างใหม่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นการใช้ความสามารถของคุณที่โดดเด่นแล้วก็จุดเจ้าตาอาทิตย์นี่อาทิตย์อาทิตย์ที่ที่ผมอ่านสมการตอนต,อนตอนน้นนะจุดเจ้าตาอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ที่ศูนองศาราศรารีตุลห้าสิบห้าิกดาเนี่ยอันนี้มันอยู่จุดเรียกว่าแกนเ,เหมือนหกนาฬิกาเลยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าเออตัวคุณเนี่ยจะได้เริ่มเริ่มบังยาน เริ่มบางสิ่งบางอย่างงานบางอย่างใหม่การติดต่อบางอย่างใหม่อาจจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาหรืออาจจะได้รับหน้าที่ใหม่ที่โดดเด่นขึ้นแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทําให้คุณได้ผลประโยชน์ได้